เรื่อง ติดหนี้กบ ดิฉันแต่งงานอยู่กินกับสามีมานาน ยี่สิบ ปีแล้ว สามีทำงานรับราชการ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนดิฉัน อยู่บ้านเฉยๆ เป็นแม่บ้านธรรมดา เมื่อลูกสี่คนเติบโตไปโรงเรียนได้หมดแล้ว ดิฉันจึงรู้สึกเหงา เพราะมีเวลาว่างมาก เมื่อทำงานบ้านเสร็จแล้ว จึงคิดเลี้ยงกบขาย จะได้มีอะไรทำพอเพลินเพลิน และได้เงินใช้ด้วย ดิฉันจึงว่าจ้างคนมาขุดบ่อเลี้ยงกบ โดยขุดบ่อเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง ยาวสี่เมตรครึ่ง ลึกประมาณเมตรกว่า รวมทั้งดินที่ขุดขึ้นมาจากในบ่อ แต่งไว้เป็นปากบ่อ และทำทางลงไปในบ่อ เป็นขั้นบันไดจนถึงก้นบ่อ ที่ขุดพื้นให้ลาดลงเป็นลักษณะเอียง ไว้ใส่น้ำให้กบได้ว่ายเล่น มีไม้เอามาทำเป็นแพลอยไว้ สำหรับให้อาหาร และให้กบได้อาศัยขึ้นมาเกาะอยู่ ดิฉันได้ทำบ่อในลักษณะนี้หลายบ่อ จากนั้นก็จ้างเด็กๆ ออกไปหาลูกกบตามหนองน้ำในท้องนา มาใส่ลงในบ่อ บ่อละหลายร้อยตัว ส่วนอาหารก็ซื้อปลาราคาถูกๆ มาสับโยนให้กบกิน เวลากลางคืน ใช้หลอดไฟฟ้า แขวนไว้ล่อแมลงให้มาตอม กบจะได้จับกินเป็นอาหาร ช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงลงไปได้มาก การเลี้ยงกบแบบดิฉันไม่ต้องเสียเงินมาก และทำให้เพลินไปวันๆ จนกบโตได้ขนาดแล้ว ดิฉันได้ไปติดต่อแม่ค้าในตลาด มาซื้อเหมา ราคากิโลกรัมละ สิบแปด บาท ถ้าคัดก็กิโลละ ยี่สิบห้า บาท คิดเงินตามน้ำหนักที่ชั่งกิโลได้ พอมีกำไร ได้เงินมาใช้จ่ายไม่น้อย เวลาแม่ค้ามาจับกบ เขาจะจับตัวกบขึ้นมา แล้วหักกระดูกตรงเอวมันจนหัก กบไม่ตาย แต่กระโดดไปไหนไม่ได้ เพราะกระดูกเอวหัก ต่อมาแม่ค้าเจ้าประจำบอกกับดิฉันว่า ถ้าดิฉันจับให้และหักเอวไว้ เขาจะจ่ายเพิ่มให้อีกกิโลละสองบาท หรือถ้ามีกบวันละ สามถึงห้า กิโล แล้วช่วยดึงหนังออก สำหรับส่งร้านอาหารได้ทันที ดิฉันจะได้เพิ่มอีกกิโลแปดบาท รวมเป็นเงินสิบบาท ด้วยความอยากได้เงินกำไร เพิ่มจากที่ได้มาแล้ว และจากความโลภนี้เอง ทำให้ดิฉันไม่คิดถึงเรื่องบาปกรรมใดๆทั้งสิ้น เริ่มทำบาป โดยมีเจตนาโลภ อยากจะได้เงินมากๆขึ้น เพียงประการเดียว โดยที่ในขณะนั้น ดิฉันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพรากชีวิตเขาเพื่อยังชีพเลย ตั้งใจจะเลี้ยงแก้เหงา และได้เงินมาชดเชยค่าอาหารที่เสียไป ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่เพราะความโลภที่ทำให้ดิฉันสร้างบาปนี้ นั่นคือ ถึงเวลาจับกบขาย ดิฉันจะหักกระดูกเอวกบทุกตัวที่จับขึ้นมา เตรียมเอาไว้ให้แม่ค้าที่มาซื้อเหมา ดิฉันยังจำได้ติดตา เวลาไล่จับกบเพื่อจะคัดขนาดตัวเอาไว้ขาย กบที่อยู่บนแพไม้ลอยกลางบ่อ จะโดดหนีลงไปลอยคออยู่ในน้ำกันหมด ราวกับรู้ว่า วันนี้ถึงวันตายของมันแล้ว แต่พวกมันก็หนีไม่พ้น เพราะดิฉันจะใช้สวิงไล่ช้อนมันขึ้นมา ตัวไหนยังมีขนาดเล็ก จะถูกจับโยนกลับลงไปในบ่อตามเดิม ตัวที่ใหญ่ได้ขนาดกำลังกิน ดิฉันจะจับเอาตัวมันไว้ มันร้องอบอบและดิ้น แต่ดิฉันจับมันไว้แน่น แล้วหักกระดูกเอวของมันทันที คราวนี้ มันก็กระโดดหนีไม่ได้ ใช้ตีนหน้าตะกุยตะกายอยู่กับที่ และร้องเสียงแหบๆ มันจะเจ็บปวดทรมานสักปานใด ดิฉันไม่เคยเหลียวมอง และคิดเวทนาสงสารมันเลย คิดโลภอยากได้เงินเพิ่มประการเดียว ดิฉันเลี้ยงกบอยู่ประมาณปีกว่าๆ ก็เลิกทำเพราะเกิดความกลัวบาปกรรมขึ้นมา เพราะดิฉันไม่เคยลืมแววตาของมันเลย ในเวลาที่จับมันหักกระดูกเอว ในแววตานั้นมันมีทั้งเหมือนตัดพ้อ อ้อนวอนเจ็บปวด และทุกข์ทรมาน แต่เป็นความรู้สึกที่สายเกินไปเสียแล้ว สายเกินแก้เสียแล้ว เพราะได้มีส่วนเลี้ยงกบ เพื่อให้เขาเอาไปฆ่าไม่รู้กี่ร้อย คงเป็นพันๆตัว อีกทั้งยังหักกระดูกเอวกบ เพิ่มกรรมให้กับตัวเองให้มันหนักเข้าไปอีก เพราะความโลภ ต่อมาดิฉันกับสามี ไปธุระด้วยกันที่จังหวัดลำพูน เราเอารถตู้ขับไปเอง ออกรถจากกรุงเทพราวสองทุ่ม แล้วไปสว่างที่เขตอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง สามีเป็นคนขับ มีดิฉันนั่งคู่กับเขาที่ด้านหน้า ลูกน้องของสามี นั่งไปด้วยอีกสามคน อยู่ด้านหลัง ตอนนั้นมีฝนตกพรำๆ ถนนลื่นมาก จู่ๆรถก็เกิดลื่นแฉลบ สามีหักพวงมาลัยลงข้างทาง ทำให้รถพลิกคว่ำหลายทอด ดิฉันพุ่งตัวทะลุกระจกหน้า ไปนอนสลบอยู่กลางท้องนา สามีกระดูกไหปลาร้าหัก ลูกน้องคนหนึ่งหลุดจากรถ เอาศีรษะกระแทกกับคันนา สลบคาที่ ลูกน้องอีกสองคนบาดเจ็บไม่มาก ทุกคนถูกส่งเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดลำปางหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้น ใช้รถพยาบาลเดินทางเข้ากรุงเทพ เพื่อรับการรักษาในโรงพยาบาลมีชื่อแห่งหนึ่ง ลูกน้องสามีคนที่สลบเพราะศีรษะกระแทกคันนาเสียชีวิต ส่วนดิฉันกระดูกสันหลังเคลื่อน ต้องนอนรักษานานนับเดือน จึงออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้าน นับจากวันนั้น จนถึงวันนี้ ดิฉันต้องทนทุกข์ทรมาน จากการปวดหลัง มันปวดกระดูกสันหลัง ตรงบริเวณเอวมาถึงก้นกบ และขาเป็นระยะระยะ บางครั้งปวดจนลุกไม่ขึ้น ต้องนอนนิ่งๆอยู่กับที่ ทำอะไรไม่ได้เลย มันปวดเป็นพักๆทุกวัน ดิฉันกินยาระงับปวดเป็นประจำ หมดยาแก้ปวดนับพันเม็ดเข้าไปแล้ว เคยรักษาจากนายแพทย์โรคกระดูก จนถึงบัดนี้ก็ไม่หาย กินยาจนมีแต่กลิ่นยาไปหมดทั้งตัว ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่า การที่ตนเองต้องมารับทุกข์ทรมาน ที่ตรงกระดูกสันหลัง ไม่ว่าอากาศจะร้อนหรือหนาว ถ้าอากาศหนาวก็จะยิ่งปวดตรงกระดูกสันหลังมาก ที่เป็นเช่นนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็คงเนื่องมาจากกรรมที่เลี้ยงกบขาย และหักกระดูกเอวกบด้วยความโลภอยากได้เงินเพิ่มแน่นอน ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงเดี๋ยวนี้ ดิฉันยังไม่อาจลืมแววตาของกบได้เลย ซึ่งทุกวันนี้ ดิฉันจะตักบาตรพระทุกเช้า และมีโอกาสทำบุญก็จะทำทันที ตลอดจนให้ทาน ทั้งนี้เพื่อขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่กบทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้กระทำต่อเขา เพื่อหวังให้เขาซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวร จะได้อโหสิกรรมต่อดิฉันบ้าง แม้จะไม่ทั้งหมด ก็ขอเพียงผ่อนทุเลาเบาบาง ความทุกข์ทรมานลงบ้างก็พอ ดิฉันเชื่อแล้วเรื่องกฎแห่งกรรม ใครทำกรรมใดไว้ ก่อกรรมใดไว้ กรรมนั้นจะต้องกลับมาตอบสนองตัวผู้ก่อกรรม แม้จะมาในรูปแบบต่างๆ ที่ไม่ตรงกับกรรมที่ตัวก่อ ฉะนั้นกรรมจึงมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็ต้องถูกกรรมสนองแน่สำหรับผู้ก่อ ดังนี้ถ้าเรื่องนี้ที่ดิฉันได้เล่า ให้ท่านได้อ่านนี้ มีกุศลทำให้ท่านผู้อ่านละเลิก การก่อกรรมได้บ้างแล้ว ก็ขออุทิศกุศลผลบุญที่พึงมีนี้ ให้กับกบที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของดิฉันด้วยเถิด นทีลานโพ เรียบเรียง